ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ 17 เดือน 5 นะครับ วันนี้ก็ มาที่หัวข้อข่าวก่อนนะครับ ทาง Digital Euro นะครับ เขาคิดว่าน่าจะมาใช้กันในปี 2026 เนาะ ก็อีกประมาณ 4 ปีข้างหน้านะครับ ระบบดิจิตอลอาจจะเข้ามา ในโลกปัจจุบันมากขึ้นนะครับ ต่อมาที่ Polygon แล้วก็ chain อื่นๆนะครับ ที่เขาอยากจะเข้ามาช่วยเหลือทาง Luna เนี่ยก็มีนำเสนอโดยทาง Matic นะครับ ก็มียื่นข้อเสนอมาช่วยเหลือนะครับFantom นะครับ หรือแม้แต่ ทางVeChain เองนะครับ ก็มีเข้ามาเสนอ ที่จะช่วยเหลือทางฝั่ง Terra นะครับ แต่ว่าก็ต้อง บอกตรงๆว่ามันมีเงินที่มันหายไปนะครับ ในส่วนของการที่ Luna เนี่ยเทขาย BTC ไปเงินก้อนนั้น มันเหมือนกับไม่ได้กลับมาช่วยเหลือหรือพยุงพอร์ตของ Luna แต่อย่างใดนะครับ ทาง Binance เขาก็ เหมือนบอกว่าอยากให้ช่วยทำให้มันโปร่งใสหน่อยนะว่าเงินส่วนนั้นมันหายไปไหนนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าเอามาพยุง UST หรือเปล่าหรือว่า หายออกไปจากระบบไปเลย นะครับ แต่ว่าทาง LFG เนี่ยก็ยังไม่ได้ขาย Binance กับ AVAX เนาะตามที่เรารู้นะครับเพราะถ้าเมื่อไหร่ขายออกมา Binance กับ AVAX ก็น่าจะเละพอสมควร นะครับเขามีการถือนะครับ ตัว AVAX และ Binance อยู่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ อาจจะมีโอกาสที่ เทขายออกมาก็คือเละนะครับนั่นเอง ต่อมานะครับในส่วนของโดคอนนะครับเขามีการเสนอว่าเขาจะทำการ hard fork ใหม่ นะครับซึ่งไอเหรียญเก่าเนี่ยอาจจะชื่อเป็น Terra Classic ไปนะครับเปลี่ยนชื่อไปเป็น Luna Classic อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ จะทำเหรียญออกมาใหม่อีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ อาจจะไม่ได้ลิงก์กับตัว UST Stable Coin เดิมแล้วนะครับแปลว่า UST เนี่ยเตรียมตัวทิ้งนะครับ ก็ระมัดระวังกันดีๆแล้วกันนะครับในตอนนี้ก็ อาจจะเป็นไปได้นะเขาก็มีการวางแผนอะไรของเขาอยู่เรื่อยๆนะเด็กคนนี้นะครับก็ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขา จะยอมทำลาย community ของเขาทิ้งหรือเปล่านะครับแต่เขาก็น่าจะได้เงินไปเยอะหรือเขาอาจจะเสียไปเยอะก็ได้อันนี้ก็ไม่มีใครรู้นะครับ อีลอน มัสก์นะครับก็ ยังเหลือเรื่องดีลสุดท้ายว่ายังปิดไม่ลงเพราะเขาบอกว่าเขาอยากรู้ จำนวนบอททั้งหมดนะครับ ในฝั่ง Twitter นะครับว่ามีกี่ Account ที่เป็นบอทนะครับทางฝั่งของ Twitter ก็บอกมาว่าเขาก็มีการทำลายบอทอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่า โดย สิ่งที่อีลอน มัสก์เจอก็คือประมาณ 20% เนี่ยเป็นบอทกับ spam account นะครับ แล้วก็ ทางฝั่งของ Twitter เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็มีการ ลบบอทนะครับทิ้งอยู่เรื่อยๆทุกวันนะครับ We suspend over half a million spam นะครับ every day ก็แปลว่าบอทมันมีจำนวนเยอะมากจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็ ต้อง ดูว่าทาง Twitter เนี่ยจะ สามารถที่จะ จัดการตรงนี้ได้หรือเปล่า แล้วอีลอนจะซื้อจริงหรือเปล่านะครับ ล่าสุดเห็นบอกอีลอนจะไปสร้างเมืองที่แอฟริกาเป็นของตัวเองอีกด้วยนะครับ ก็ ต้องมาดูกันไป ต่อมานะครับ ในฝั่งของตลาดวันนี้ก็ เขียวสวยงามนะครับ มี Luna นะครับ AR นะครับ b i f y นะครับ แล้วก็ ONG 4 ตัวใหญ่ๆที่ร่วงเยอะละกันนะครับ Luna เนี่ย เมื่อวานนี้ลงแตะ bottom ที่ 133 นะครับ แล้วเด้งมาประมาณแถวๆ23 ตอนนี้ปัจจุบันเริ่มวิ่งอยู่แถวประมาณ 180 190 แล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้คือการเด้ง ขึ้นเพื่อจบหรือ ไปต่อ แต่ความเสี่ยงก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะต่อก็ วัดใจกันดีๆแล้วกันนะครับ อ่ะส่วนต่อมา B b y f y นะครับ b f y Finance เมื่อวานนี้ ถือว่า เด้งขึ้นมาโหดมากนะครับ จาก 400เนี่ยวิ่งไป 959 นะครับ วันนี้ตกมา 790 แล้วนะครับ ก็ ถือว่า ขึ้นไป 100% กว่าเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็เริ่มลงมาเหลือประมาณ 100% ถ้าใครถือแถวๆนี้ได้ทันก็โชคดีไปนะครับ อ่ะต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวกราฟปัจจุบันแล้วกันนี่ เราจะสังเกตได้ว่า ตัวดัชนีดอลลาร์เนี่ย นะครับ เริ่มลงมาแล้ว พอหลุดเส้นแนวรับขาขึ้นเส้นนี้นะครับหลุดลงมาก็ค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถือเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีทำให้ตลาดคริปโตมีโอกาสไปต่อนะครับ แล้วก็ถ้าดูจาก pattern ตอนนี้เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เกิดสัญญาณ bearish มาแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็เลยพอขึ้นตรงนี้ไม่ได้สูงกว่าเดิมเนี่ย ก็เลยเริ่มร่วงนะครับ เริ่มจะมาเล่นตามทรงกราฟกับเขาบ้างเนาะ หลังจากที่ขี้โกงมานะครับ ตรงนี้ก็มาดูว่า จะหลุดแนวรับเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งหรือเปล่านะครับ ตอนนี้พยายามยื้อเอาไว้อยู่ ซึ่ง ถ้ายังยื้อเอาไว้อยู่เนี่ยก็อาจจะไม่หลุดก็ได้ หรืออาจจะ retest แล้วลงต่อก็ได้นะครับ เพราะว่า อันนี้ถือว่ามีการทุบให้หลุดแนวรับลงมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าฉับขาหลอกหรือเปล่า หรืออาจจะ sideway อยู่ในโซนตรงนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าหลุด EMA 20 ก็มักจะร่วง นะครับร่วงมาหาเส้น EMA 100 แล้วถ้าหลุด100เนี่ยไหลยาว แต่ถ้าไม่หลุด100อาจจะเด้งกลับขึ้นไปข้างบนก็ได้ ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ ทองคำนะครับเริ่มกลับมาแล้วเนาะ หลังจากที่บอกให้ซื้อประมาณแถวๆ 1,800 810 ตรงนี้นะครับ ก็วิ่งมา 1,827 แล้ววันนี้ก็คิดว่าน่าจะขึ้นมา retest บริเวณ 1,840 ที่เคยให้ไว้นะครับ ถ้าไม่ผ่าน 40 ก็ลงต่อ ต่อมา Bitcoin Dominance นะครับ ตอนนี้สัญญาณ BTC เนี่ยเริ่มที่จะยกหัวขึ้นมาแล้วนะครับ เบรกออกจากแนวต้านออกมาแล้วนะครับ ดังนั้นแปลว่า ช่วงนี้นะครับ เป็นสัญญาณกลับตัวของ BTC ที่ค่อนข้างจะ แน่นอนแล้วนะครับ ตรงนี้อาจจะทำ bull flag ต่อเพื่อขึ้นต่อก็ได้นะครับ ก็มาลุ้น ให้ BTC เริ่มกลับขึ้นไปนะครับ ไม่งั้นตลาดก็จะแดงกันยาวๆนะครับ ให้มันขึ้นไปก่อน ถ้ามันขึ้นไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันก็ อาจจะ ต้องดูว่าเบรกตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งหรือเปล่านะครับ เพราะตรงนี้ก็มี2แนวต้านเนาะ ตรงนี้ต้านแรกอะเบรกละ เหลือต้านที่2นะครับ ก็คือเส้นนี้ ถ้าเบรกเส้นนี้ออกไปได้ก็คือจบขาลงนะครับ ก็มีโอกาสขึ้นต่อ นะครับ อันนี้คือมองในภาพ time frame day เลยทีเดียว ถ้าเราดูใน 4 ชั่วโมงตรงนี้มันก็กำลัง ย่อลงมา หรือเรียกง่ายๆว่าอาจจะปรับฐานอยู่แถวๆ 44 ตรงนี้นะครับ ถ้ายืนแล้วเบรกแนวต้านออกไปได้ก็คือขึ้นต่อ total market cap นะครับ กลับมาดูตรงนี้ ก็เริ่มมีการ sideway ขึ้นนะครับ ยกตัวปรับฐานขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ว่าคนเริ่มกลับเข้ามาแล้วนะครับ ต่อมา BTC นะครับ เรามาดูภาพใหญ่ของมันก่อน ภาพใหญ่ของ BTC เนี่ย เคยล่วงหลุดเส้นขาวตรงกลางตรงนี้มานะครับ แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ในอดีตนะครับ ตรงนี้อาจจะมีหลุดมานิดเดียวนะครับ แล้วกลับขึ้นมาได้ในปี 2015 ก็คือการลงจบ เวฟของมันนะครับ ตั้งแต่ 2014 เนี่ยไหลลงมาตรงนี้ 13 14 14 มีทั้งปีนะครับ แล้วก็ 15 เนี่ย มาจบที่ประมาณแถวๆสิงหานะครับ แล้วก็ค่อยๆกลับตัวขึ้น ทีนี้เรามาดูตรงนี้ต่อ อันนี้นะครับ 2017 นะครับ 2018 ลงทั้งปีนะครับ ลงทั้งปี จนมาถึงแถวๆธันวาตรงนี้นะครับ เริ่มกลับตัวขึ้นมาหน่อย นะครับ พอกลับตัวขึ้นมาแถวๆนี้ มาจบที่มิถุนายนนะครับ แล้วก็ มาลงจนทะลุเส้นขาวอีกครั้งหนึ่งประมาณ 10 มีนา นะครับ จุดนี้ก็คือลงมาถึงเส้นฟ้าด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ เป็น เขาบอกว่า Black Friday นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ ล่วงลงมาตรงนี้ แล้วก็เด้งกลับขึ้นใหม่ แล้วก็เริ่มเวฟใหม่ ดังนั้นนะครับ จุดนี้นะครับ เราเริ่มนะครับ ถ้าถามว่าเริ่มจริงๆ มันก็ต้องเริ่มตั้งแต่แถวๆเนี่ย เรานับตรงนี้ 20 นะครับ อันนี้ 21 อันนี้ก็คือ แถวๆ 22 เนาะ ที่มันเริ่มลงจบตรงนี้ 22 นะครับ แปลว่าโอกาสที่ตลาดหมีจะเกิดขึ้นเนี่ย ก็ยังมีโอกาสอีก นะครับ อย่างน้อยประมาณ 1 ปี ทีเดียว แต่ก่อนที่จะเป็น 1 ปี ผมว่าต้องขึ้นไปก่อน นะครับ พอขึ้นไปเสร็จแล้วอาจจะเริ่มลงต่อให้จบข้างล่างตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้ ดังนั้นตอนนี้ถามว่าจะขึ้นไปไหนนะครับเรามาดูเส้นนี้กัน นะครับ เส้นนี้คือเส้นแนวต้านสีฟ้าสีขาวนะครับตรงเส้นกลาง ตอนนี้ BTC อาจจะมีโอกาสที่จะวิ่งกลับขึ้นมา retest เส้นขาวบริเวณ 3536 ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่ามันจะมาตอนไหน นะครับ แล้วถ้าเบรกไม่ได้อาจจะลงมาที่เส้นฟ้าเส้นนี้นะครับที่มันเคยลงมาอดีตเนี่ย เส้นฟ้านะครับเส้นนี้ แปลว่าถ้า BTC ลงแตะเส้นนี้อาจจะมีโอกาสที่จะไหลลงมานิดหน่อยแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปก็ได้นะครับ ซึ่งดูจากอดีตเนี่ยมันลงมาเกือบถึงเส้นสีเขียวเข้ม ถ้าลงมาถึงเขียวเข้มก็จะอยู่ประมาณ 18,000 ดังนั้น ดูแล้วจุดกลับตัวจริงๆเนี่ย เราเห็นจากจุดนี้นะครับมันเกือบแตะ bottom แล้ว นะครับจุดนี้ก็เลยเป็นไปได้ว่าถ้าลงอีกนิดหน่อยให้แตะ bottom ก็น่าจะอยู่แถวๆเส้นฟ้าบริเวณนี้ หรือเส้นม่วงตรงนี้ก็ได้นะครับ2จุด เส้นฟ้าอยู่ที่ประมาณ 23,000 นะครับและเส้นม่วงตอนนี้ที่มันแตะไปแล้วก็คือบริเวณ 24,500 หรือ 26 ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราดูย้อนหลังเนี่ย ตรงนี้ก็คือการที่มันลงหนักที่สุดแล้วนะครับลงมาเหลือ 3,800 BTC เคยขึ้นไปที่ จุดนี้นะครับ แล้วก็ลงมา 72.5% นะครับ แล้วถ้าดูจากจุดนี้ลงแตะ bottom ตรงนี้คือ 83% นะครับแต่ถ้ามาดูในปัจจุบันนะครับรอบที่มันลงรอบเนี้ย ถึงตรงนี้นะครับลงแค่50กว่านะครับ แล้วก็จุดนี้ ลงถึงปัจจุบัน ตอนนี้มันเพิ่งจะแค่60กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นถามว่าลงได้อีกไหมก็น่าจะยังลงได้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เอาให้พังกันไปข้างหนึ่ง ถ้าลงถึงม่วงตรงนี้นะครับ ไอ้เส้นเขียวนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆ 74% เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าก็ต้องเปรียบเทียบด้วยว่าในอดีตราคา กับราคาปัจจุบันมันห่างกัน ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้น การที่มันจะลงไป80ก็เละเทะเลยนะครับถ้ามันลง 83% จากจุดสูงสุดตรงนี้ เราจะเห็นราคา BTC ลงมาได้ถึงประมาณโซน 12,000 นี่เองนะครับ ก็หวังว่าจะไม่ลงถึงตรงนี้แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับเราดูในกราฟปัจจุบันกันบ้างนะครับในฝั่งของตัวดัชนี BTC เราโอเคมันเปลี่ยนกราฟให้อีกแล้ว เซ็ง โอเคนี่ถ้าเราดูใน Coinbase นะครับเราจะเห็นว่า BTC ลงมานะครับที่ 25,000 กว่าๆตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับ คือที่ BTC ลงมาประมาณ 25,300 นะครับ แล้วก็ ปัจจุบันนะครับ มันก็ยังวิ่งอยู่ในเทรนขาลงที่เคยให้ไว้นะครับ ตรงนี้ เทรนขาลง ประมาณนี้ นะครับ ดังนั้นตอนนี้ถ้าดูจากของ Coinbase เนี่ย มันติดแนวต้านที่เส้นฟ้าบริเวณนี้อยู่ นะครับ ก็ต้องลุ้นให้เบรกแนวต้านตรงนี้ออกไป แต่ว่าถ้าเราดูในของBinance มันก็จะต่างกันอยู่นิดหน่อย นะครับ เพราะของ Binance เนี่ยลงมาแค่ 26,000 กว่าๆเวลาเราตีกราฟแบบนี้มันก็จะแบบ ดูแล้วแบบ เอ๊ะตกลงฉันต้องเชื่อฝั่งไหน นะครับ แต่อันนี้ก็คือติดต้านที่เดียวกันนะครับ แต่พอเราไปดูใน USDT เอ้ยโทษที USDC ตรงนี้กราฟจะไม่เหมือนกันละ นะครับ เรามามองตรงนี้ สังเกตได้ว่าตรงนี้แตะ bottom ของ Channel แต่อันเมื่อกี้มันไม่แตะ bottom ของ Channel นะครับ ดังนั้นจุดนี้ก็ถือว่า อาจจะต้องยึดตาม USDC แทน หรือทาง Bitstamp แทนก็ได้นะครับ ตัว Bitstamp ก็คือตัวนี้นะครับ ที่เป็น BTC USD ให้ใช้ตัวนี้เป็นหลักแล้วกันนะครับ เพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกว่า ตอนที่ USDT มันหลุด peg ทำให้ราคามันอาจจะเพี้ยนไปบ้าง ทีนี้ ในส่วนของตัว BTC นะครับ ตอนนี้ต้องวิ่งมาชนแนวต้านเส้นฟ้านะครับ แล้วก็เบรกมันออกไปให้ได้ ก็คือราคาอยู่ที่ 32,000 นะครับ โซนสีฟ้าอยู่ที่ 32,000 ก็ตอนนี้กำลังลุ้นว่าจะเบรกแนวต้านเอาไว้ได้หรือเปล่านะครับ ในฝั่งของ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมี pattern นั่นไง โอเค BTC USDT นะครับ ของที่ผมเขียนกราฟเอาไว้ อ่ะโอเค ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันอยู่ใน กรอบของ falling wedge นะครับ ประมาณนี้ละกัน falling wedge นะครับ ก็ต้องเบรก falling wedge ออกไป หรือตรงนี้คือแนวรับขาขึ้นของเทรนใหญ่นะครับ ซึ่งมันมีการหลุดเทรนใหญ่ลงมา ก็ลุ้นว่าอาจจะกลับขึ้นมา retest บริเวณ 35,000 ตรงนี้ก็ได้นะครับ อีกจุดหนึ่ง จุดสีฟ้าเส้นปะเนี่ยฟ้าอยู่ 32,000 นะครับ แนวต้านถัดไปคือ 35,000 นะครับ ดังนั้นตั้งแต่ 32 ถึง 35 ถือเป็นแนวต้านสำคัญของ BTC ถ้ากลับมายืนเหนือ 35,000 ได้ ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าจะไปต่อ แต่ว่าถ้าขึ้นมาปุ๊บ ตรงนี้ก็จะมีแนวต้านอยู่บริเวณ 39,000 ถึง 40,000 นะครับ ที่จะเป็นเทรนขาลงใหญ่ ก็ถ้าเบรกตั้งแต่ 32 ไปจนถึง 40 ไม่ได้ ก็เรายังมองว่ามันจะยังลงต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็อย่าเพิ่งไว้วางใจตลาดกันมากนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะลงต่อได้ แล้วก็ในส่วนของ 4 ชั่วโมงเมื่อกี้เนาะ ตรงนี้ก็ทำ invert head and shoulder ที่เคยให้เอาไว้นะครับ invert head and shoulder ก็ประมาณนี้นะครับ ขึ้นไป test เสร็จล่วงหลุดแนวรับลงมา แต่ว่าตรงนี้จริงๆเนี่ย ถ้าเรามองจากหลายหลายอัน มันก็จะมีแบบเหมือนเป็นลงมา retest แล้วไม่หลุดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ จะมองว่า retest แล้วไม่หลุดก็ได้ ถ้าเราตีกราฟประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้เป้าแรกนะครับ เราดูที่เป้าแรกก่อน หลังจากเบรกเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วถึงเป้าแรกแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเป้า 2 ว่าพอมัน retest ไม่หลุดแล้วจะขึ้นถึงได้ไหมนะครับ เป้า 2 ก็จะอยู่ประมาณนี้แถวๆ34,000 ตรงนี้นี่เองนะครับ เราอาจจะไม่ได้นับไส้มันเพราะนับไส้เนี่ยคือขึ้นถึง 36 แน่นอน ดังนั้นตอนนี้สัญญาณเริ่มที่จะอยากจะกลับตัวขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังมีพวกเส้น EMA ที่มาติดขวางเอาไว้อยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยก็ต้องเบรกเส้น EMA 50 และ 100 ตรงนี้ขึ้นมาให้ได้ด้วย แนวต้านเยอะมากเนี่ย 32 เสร็จเจอ 33 ต่อ 33 เสร็จก็เจอ 34 ต่อเนาะ แล้วก็ 35 36 ตรงนี้นะครับ จนกว่าจะถึง 40 ก็เหนื่อยกันหน่อยละกันนะครับ ตรงนี้ต่อมานะครับ เรามาดูที่เหรียญอื่นๆกันบ้างนะครับ Ethereum นะครับ ก็ทรงเดียวกับ BTC นะครับ ก็มีการเบรกขึ้นมา retest แล้วก็พยายามจะกลับขึ้นไปแต่ตอนนี้ก็คือติดแนวต้านเส้นขาขึ้นตรงนี้อยู่นะครับ ก็แนวต้านจะอยู่ตั้งแต่ 2,001 ขึ้นไปนะครับ จนถึงเส้น EMA 50 เนี่ย 2,170 ต้านต่อไปก็จะมาที่เส้นฟ้าตรงนี้ละ คือแปลว่าถ้าเบรกเส้นนี้ได้บริเวณประมาณ 2,200 เนี่ย ก็จะวิ่งมาแถวๆ 2,300 ปลายๆได้เลยนะครับ Binance นะครับ ก็วิ่งประคองตัวอยู่ในโซน 30 ตรงนี้ 300 นะครับ Binance 300 ก็มานะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็รอลุ้นเบรกเส้น EMA 50 ให้ได้นะครับ ก็ขึ้นไปมีโอกาสขึ้นมา retest ที่บริเวณ 330 นะครับ ต่อมาครับนะครับ เรามาดูฝั่งไทยกันบ้างฝั่งไทยถามว่าลงสุดหรือยัง ถ้าดู day ตอนนี้คือสุดแล้วนะครับ ดู day ตอนนี้คือสุดแล้ว แต่ถามว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาหรือยัง เรามีแท่งมหัศจรรย์โผล่มาแล้วนะครับ แล้วก็เจอเทขายร่วงลงมาตรงนี้นะครับ ดังนั้นครับตอนนี้อยู่ในทรง เขาเรียกว่าอะไร sideway เพื่อลุ้นกลับตัวแล้วกันนะครับ ตรงนี้ ส่งอาจจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ตีประมาณนี้แล้วกัน ทรงอยู่ในตรงประมาณนี้นะครับแล้วก็ กำลัง sideway นะครับถ้าเบรกลงก็ลงมาที่เดิมแล้วกันมารอเก็บแถวที่ประมาณ105 101ประมาณนี้นะครับแต่ว่าดูจาก day แล้วจริงๆมันก็ไม่น่าจะลงต่อแล้วนะ ยกเว้นว่ามันมีอะไรกับกลต.อยู่หรือเปล่าตอนนี้ หรืออยากให้ได้ราคาต่ำกว่านี้ก่อนหรือเปล่าค่อยเข้ามาลากต่อ อันนี้คือแนวต้านขาลง นะครับ ดังนั้นอาจจะต้องใช้เวลาอีกประมาณ เนี่ยถึงสิ้นเดือนนี้นะครับเพื่อที่จะรู้ว่ามันจะวิ่งขึ้นตามเส้นนี้เรื่อยๆหรือเปล่า นะครับ หรือถ้าหลุดก็จะลงมาข้างล่างอีกทีหนึ่งแล้วทำแพทเทิร์นค่อยกลับตัวขึ้นไป แนวรับนะครับต่อไปจะอยู่แถวๆนี้เลยนะครับ โซน90ถ้าหลุด100ลงมาเนี่ยก็มาเก็บของแถวๆ80 60ตรงนี้เลยนะครับด้านล่าง เนี่ย68นะครับ66โซนนี้จะเป็นโซนเก็บของโซนสุดท้ายนะครับ ถ้าจบตรงนี้ก็น่าจะจบชีวิตแล้วนะครับสำหรับ Bitkub นะครับ ถ้าดูใน week เนี่ยมันไหลลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับยังมีโอกาสลงได้อีกแต่ว่าถ้าดูจาก day มันควรจะต้องขึ้นไปหน่อย นะครับประมาณนี้ อันนี้คือสำหรับฝั่ง Bitkub เริ่มเปิดเขียวมาบ้างนะครับอาจจะมีการ sideway เนี่ยถึงสิ้นเดือนแล้วก็ ค่อยดีดเบรกขึ้นไป มองว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับต่อมา JFIN นะครับ ตัวนี้ Day เนี่ยหลังจากมันแตะไปแล้วเนาะ เกือบแตะมันเด้งขึ้นแล้วมันลงต่อนะครับตอนนี้ก็ไม่ต่างกับทาง Bitkub นั่นแหละนะครับก็ทรงน่าจะแบบ อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมรอ เลือกทางนิดหนึ่งนะครับรอเลือกทาง เปิดล็อกขึ้นมาแล้วกัน อ๋อเละ อ๋อลืมไป ปิดตรงนี้ก่อน โอเค สำหรับ JFIN นะครับตัวนี้ เราก็เห็นแนวต้านมันคล้ายกับ Bitkub เลยขึ้นมาเป็นไส้ชนตรงนี้ไม่ผ่านดังนั้นเนี่ยต้องวิ่งมาจนถึง แถวๆวันที่20 21 22แถวๆนี้นะครับ แล้วดูว่าถ้าชนแล้วมันจะ สามารถเบรกแนวต้านลงหรือเบรกขึ้นก็ได้นะครับถ้าตรงนี้ขึ้นไป retest แถวๆ40เท่าไหร่เนี่ย โซนตั้งแต่42ถึง45ไม่ผ่านก็อาจจะลงมาข้างล่างอีกครั้งหนึ่งแถวๆ30ให้เก็บอีกรอบหนึ่ง นะครับ มองว่า30เนี่ย ถ้าลงหลุดมาก็น่าจะลงมาแถวนี้เลย ลงมาวิ่ง sideway ที่เดิมประมาณ 13 บาท ถ้ายังลงอีกนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ มาดูที่ซิกบ้างนะครับซิกวันนี้เปิดแท่งเขียวมหัศจรรย์ขึ้นมานะครับ ก็มีการดีดราคาขึ้นมา หลังจากที่วิ่ง sideway 3 บาทอยู่นานมากเนี่ย ไอเหรียญเนี้ย sideway ตรงๆสักพักเดี๋ยวมันก็ขึ้นทุกที แปลว่าวาฬมันมีแรงซื้อทุบขึ้นดันขึ้นมาราคาขึ้นมาได้ ตรงนี้นะครับเหมือนกันนะ รอแถวๆ23 24 ตรงนี้เพื่อวิ่งให้สุดทางนะครับ จะได้เลือกทางว่าขึ้นต่อหรือว่าจะลง อาจจะมีการ sideway นะครับ หรือลงมา retest ก็ได้นะครับ ดังนั้นตอนนี้ขึ้นไปแล้วก็อย่าเพิ่งเสี่ยงนะครับ โอกาสที่มันจะร่วงลงมาหน่อยก็มีเหมือนกัน เกิดอะไรขึ้น ประมาณนี้ ตอนนี้มันวิ่งขึ้นมา ถ้ามันประคองตัวอยู่โซน 3.5 ได้เนี่ย อาจจะ sideway แล้วขึ้นต่อนะครับ อ่ะ มาดู IOST บ้างนะครับ ทรงไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เลย ก็เลยเลือกมาเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ ก็มองว่า IOST น่าจะ ถ้าดู day เนี่ย เหมือนมันยังไม่ลงแตะ bottom ซะทีเดียว อาจจะมีโอกาสลงมาย่ำ 0.14 อีกสักรอบแล้วทำ pattern break ออกไปหรือเปล่านะครับ ดูใน 4 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ก็ทรงเดียวกัน แต่ว่าไม่ได้มีสัญญาณกับตัวที่ชัดสักเท่าไหร่ เนี่ยก็รอเบรก 21 22 ตรงนี้เหมือนกันนะครับ หลายๆเหรียญรอ 21 22 นั้นเลย ไม่รู้ตรงนั้นจะมีข่าวดีอะไรหรือเปล่า หรือว่าเป็นข่าวร้าย ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ เพราะว่าถ้า IOST กลับมายืนบน RSI 50 ตรงนี้ได้มีโอกาสที่จะเริ่ม wave ใหม่นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นใหม่ อ่ะ ต่อมา KNC นะครับ หลังจากที่ทำ rising wedge พุ่งขึ้นไปตรงนี้นะครับทำ rising wedge พุ่งขึ้นไปก็หลุดลงมานี่ลงนรกเลยนะครับ จากประมาณเกือบ 7 เหรียญ5 6 เหรียญนะครับ ก็ลงมาที่ 1.4 1.3 ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เกือบเรียกง่ายๆว่ามันเป็นไส้ที่เด้งขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้จะ retest ประมาณ 2 ดอลลาร์แนวต้าน ถ้าเบรก2ดอลลาร์ไปต่อนะครับ แต่ถ้าเบรกไม่ได้ก็น่าจะยังลงต่อได้อีกนิดหนึ่งประมาณนี้นะครับ ดูใน 4 ชั่วโมงตอนนี้ก็คือเบรกออกมานะครับ แล้วก็พยายามที่จะขึ้นต่อ ต่อมานะครับตัว BAT นะครับ BAT นี้ก็ ถือว่าลงแตะ bottom day แล้วนะครับมีแรงซื้อดันกลับขึ้นมาแล้ว คิดว่าน่าจะใกล้ลงจบแล้วนะหลายๆเหรียญตอนนี้นะครับก็ ดูแนวโน้ม4 ชั่วโมงตรงนี้ ก็ไม่ได้เป็น pattern กลับตัวซะทีเดียวแต่ว่ามันก็มีการดันราคากลับขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้อาจจะเห็นมี Head and Shoulder เหมือนกันนะครับ Invert Head and Shoulder ก็ดันราคาขึ้นมา retest แล้วก็ ลุ้นไปต่อแล้วกันนะครับตรงนี้ เนี่ยตีให้มันใกล้หน่อย ประมาณนี้ก็เบรกออกมา sideway แล้วก็ ถ้ายืนเหนือ RSI 50 ได้ที่ราคาประมาณแถวๆ 0.4 4 4 นะครับประมาณ 44 เนี่ย มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ต่อมาเซโล จริงๆมันก็ร่วงมาทุกตัวแหละ day เนี่ยนะครับถ้าดู day เนี่ยมันร่วงทุกตัวแต่ว่าก็คือหลายตัวเนี่ย อาจจะยังลงไม่แตะ bottom บ้างหรือว่าลงแตะ bottom แล้วก็มีนะครับ ดังนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ ต้องมาดูกันว่าตัวไหนที่จะ กลับขึ้นมาได้เร็วที่สุด ตลาดตอนนี้ก็ดูมีแนวโน้มว่า น่าจะ sideway แล้วก็อยากขึ้นกันแล้วนะครับ รอแค่ตัวเดียวว่า BTC เนี่ยจะ ทำ invert head and shoulder วิ่งขึ้นไปข้างบนเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ เอาคอยก็จะวิ่งตามกันขึ้นไป ตอนนี้ก็เรียกง่ายๆว่า BTC ยังดูดเงินอยู่แล้วกันอ่ะ ตัวนี้รอเบรกเนาะเห็นสัญญาณตรงนี้ละ สำหรับเซโลนะครับรอเบรกสามเหลี่ยมตรงนี้ออกนะครับ ตัวนี้มันเบรกออกไปแล้วนะครับดังนั้นอาจจะ ตามมันไม่ทันแล้ว โอ้กดแล้วมันกลายเป็นไอตัวนี้ขึ้นมาเฉยเลย เนี่ยตรงนี้วิ่ง sideway ละนะครับเป็นการ sideway BAT วิ่ง sideway รอ แรงซื้ออย่างเดียว อ่ะเซโลรอเบรกสามเหลี่ยมนะครับ ส่วน EOS นะครับตัวนี้ก็ เกือบแตะ bottom แล้วนะครับรอลุ้นเบรกแนวต้านขึ้นมาเรามาดู4 ชั่วโมงกันว่าอยู่ในสามเหลี่ยมเหมือนกันหรือเปล่า นะแปลก โอเค4 ชั่วโมงนะครับตรงนี้เอาอัตโนมัติออก ถ้าดูจากใน ตรงนี้ก็คือเริ่มยก RSI ขึ้น มีโอกาสที่จะเบรกแนวต้านเร็วๆนี้ นะครับ EOS เบรกเมื่อไหร่น่าจะบินนะครับตัวนี้ กำลังจะมีอีเวนต์ใหญ่ในวันที่ 19 ถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้นะครับก็เตรียมตัวนะครับรอดูสามเหลี่ยมนี้อีกอันหนึ่ง ถ้าเบรกอันนี้ได้น่าจะใกล้บินแล้วนะครับอีกไม่เกิน1แท่ง2แท่ง3แท่งไม่เกินเที่ยงคืนนี้รู้เรื่อง นะครับว่าจะเบรกขึ้นหรือเบรกลง นะครับตัวนี้ก็ดูน่าสนใจทำ hard fork นะครับก็ ไม่รู้ว่ามันขึ้นมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วหรือยัง <laughs> หรือว่า hard fork เสร็จแล้วจะร่วงนะอันนี้ก็ ช่วยไม่ได้จริงๆนะถ้าทำ hard fork แล้วร่วงนี้ก็ถือว่า เจอแรงเทขายแทนนะครับ โอเค วันนี้ก็หากใครชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือกด Subscribe นะครับหรือกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับในคลิปถัดไปนะครับวันนี้ก็ ลุ้น BTC นะครับให้มันวิ่งบนเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าวิ่งบนเส้นนี้ไปต่อก็ มีโอกาสที่จะ ขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ30กว่าตรงนู้นนะครับแล้วก็ ถ้ายืนเหนือ40ได้อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นแบบงงๆไปเลยทีเดียวว่าเฮ้ยมันขาลงแล้วมันเปลี่ยนมันขึ้นแล้วเหรอ นะครับ ก็ไล่ไปนะครับตั้งแต่31 32นะครับ ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยพอถ้าชนแนวต้าน อาจจะลงก็ได้นะครับตรงนี้ เนี่ย แล้วก็ลงเทสข้างล่างแล้วก็ขึ้นใหม่นะครับให้มันค่อยๆวิ่งขึ้นไปตามเทรนประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเควันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ